จะบอกเลยว่ามันเป็นจิตวิทยา อย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เขาอยู่ทางศาสตร์นี้ด้วยหนึ่งกับอีกอันหนึ่งอาจจะตรงจริงนะคะ หลายคนก็บอกโหตรงมากแม่นมากพอ3 เดือนปุ๊บมันโผล่ขึ้นมาจากน้ำเลย เอ้ยไม่ใช่ มันโผล่มาจากท่อเลย เอ้ยไม่ใช่โผล่มาให้เจอเลยอย่างเงี้ย คืออันนั้นมันก็ นานาจิตตังนะส่วนบุคคลนะคะ แต่ละคน โค้ชก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันที่พูดคลิปนี้นะ topic นี้นะ เพียงแต่ว่าโค้ชก็ คนเราคือสังคมของเราอ่ะมันเป็นสังคมที่มีความคิดต่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโค้ชก็ให้มองหลาย ๆ มุมนะคะโค้ชไม่ได้บอกว่าการดูไพ่เขาจะไม่ตรงหมอเขาจะทำนายไม่ตรง มันจะตรงกับบางคน บางเคส บาง energy บาง พลังงานเท่านั้นเองนะคะ คนไหนที่ดูแล้วมันตรงมันแบบโผล่มาตอนนั้นพอดี มันเข้ามาตอนนั้นพอดี แล้วแบบประกอบว่าคุณอ้วนขึ้นแล้วแบบตอนนั้นขายของดีพอดี มันก็อาจจะเป็นไปได้ ว่าคำทำนายนั้นเขาตรงกับความเป็นจริงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอีกสัก สมมติว่าในบรรดาใน100คนน่ะมีตรง 20%นะโค้ชจะบอกอย่างนี้มีตรงแค่ 20 คนเท่านั้น อีก 80 คนนะไม่ตรง อ่ะถ้าพูดอย่างนี้นะ ถ้าพูดอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดจะดู energy ว่าเออเขาจะทักทายมาว่าเดือนหน้านะ ให้ระมัดระวังนะ อาจจะได้มีเกณฑ์ต้องเข้าโรงพยาบาลนะ มีเกณฑ์ต้องโยกย้ายงานนะ มีเดือนหน้าเดือนไหน ปีหน้าปีไหน อันนี้เชื่อได้นะ เพราะว่าโค้ชก็ดูของตัวเองเนี่ย หรือว่าไปฟังท่านอื่นดูให้เนี่ย ก็คือตรงนะลัคนาราศีเนี่ยจะตรงนะคะ อันนี้ก็เราก็เชื่อได้ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริง เออเราเชื่อเรื่องพวกนี้ อย่างเขาทักมาว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุภายใน เดือนนี้อีก2 อาทิตย์หรืออะไรเงี้ย เกิดอุบัติเหตุจริง เลือดตกยางออก อุบัติเหตุทางรถยนต์ อุบัติเหตุทาง มอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็อาจจะของมีคม นะเออเจ็บป่วยอาจจะได้ไป เกี่ยวกับฟันเกี่ยวกับกระดูกอะไรพวกนี้เห็นไหม คือถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงเราก็เชื่อเราก็ว่ามันตรง แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันเขาเรียกว่ามันห่างไกลความเป็นจริงอะอย่างคุณก็บอกคุณจะเจอ คู่ที่แบบว่ารวยมากอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมถ้าเกิดคุณยังแบบอยู่ในสถานที่ที่แบบไม่เคยได้ออกไปไหนนะ ไม่ได้เดินทางทำงานกับบ้าน แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรกิจวัตรคุณเดิมๆอยู่ในจังหวัดเดิมๆสิ่งแวดล้อมเดิมๆคุณว่าคุณจะเจอคนแบบนั้นไหมคุณว่ามันจะบังเอิญมาเจอกันขนาดนั้นเหรอมันจะเจอกันที่ไหน อะไรอย่างเงี้ยความเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่า อย่าไป ต้องอิงความจริงอ่ะอย่าไปงมงายนะคะ บอกเลย ต่อให้โค้ชเป็นคนอ่านไพ่โค้ชก็เวลาเปิดให้ตัวเองเนี่ยโค้ชก็ยังเอ้ยอันนี้ไม่จริง นะคะ อันไหนที่ไม่จริงก็คือไม่จริง คือเอ้ยอันนี้ไม่ตรง อันนี้ไม่ใช่ แต่เราไม่ได้ดูถูกครูบาอาจารย์ที่เขาทำให้เราเปิดได้นะ ไม่ใช่ เพียงแต่ว่า เราต้องไม่หลงอะไรไปกับอะไรง่ายๆอะนะคะเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราต้องมีเหตุผลนะคนที่มีปัญญา มีสติจะต้องมีเหตุผลในการจะเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเชื่อในสิ่งที่ว่ามันน่าจะเป็นไปได้ ใช้คำว่าน่าจะเป็นไปได้มากกว่า แต่ถ้าเกิดแนวโน้มมันอย่างเงี้ย อย่างเขาทักมาว่าราศีนี้ราศีนี้จะได้แต่งงาน จะได้ลงจากคาน แล้วก็อะไรนะจะตกถังข้าวสาร เจอคนอย่างงู้นอย่างนี้ว่าไปนะคะ ทุกวันนี้ไอ้คนที่อยู่ในลัคนาราศีนั้นมันยังไม่เจอเลยนะคะ โค้ชก่อนที่โค้ชจะมาทำการ์ดเนี่ย โค้ชเคยศึกษาท่านอื่นมานะคะ ยูทูบเบอร์ท่านอื่นไม่บอกนะคะ เดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวเป็นการหมิ่นประมาทก็ไม่ได้หมิ่นประมาทเขา คือมันมีความเชื่อนะคะ อยู่ตรงนั้นแหละ เราถึงได้เข้าไปดู เพราะเราไปดูแล้วเนี่ย เขาทำนายตั้งแต่โควิดยังไม่มา คุณรู้ไหมแล้วช่องเขาก็มีคนติดตามเยอะด้วยนะ ไม่น้อยนะคะ ไม่น้อย เป็นผู้หญิงนี่แหละ แต่เขาทำนายว่าเนี่ย โค้ชจะมีคนเข้ามาเนี่ย ตั้งแต่ก่อนโควิดละ คุณรู้ไหม ไม่มี ไม่มีนะคะ ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย หมายถึงว่ามีก็แค่แบบว่าทักมาคุยแล้วก็ไม่ถึงเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็ไม่ใช่ช่วงระยะเวลาที่เขาทำนายด้วย นะคะ เห็นไหมว่าบางอย่างมันไม่ตรง มันไม่จริงนะคะ